นสแต็กสามจานก็บ่อิ่ม คลั่มนะฮะ ทอดไก่เมื่อสิบโล ใครตัวยังทอดไก่ให้กินอยู่ นี่เห็นบ่เจ้าภาพนี่ผัดกะเพราเขากล้องหุ่น รี่กินเอาอาย ผมเห็นด้วยทุกอย่างไม่มีเงินแสนไม่กล้าตุย หมอยังไงเขาจะแก้ปัญหาได้ ผมเห็นแล้วนะ มีคือคนส่งข้อมูลให้เยอะมาก ข้อความบังหน้าผมได้ไงไปอยู่ใส่ก็บังหน้าบังหน้าผมจริงเหรอ เฮ้ย นี่มึงอยู่นี่ดูข้อความเฮ้ยบังหน้านี่บังไหมยังบังอยู่ไหมข้อความบังหน้าผมไม่บอกผมด้วยนะเผื่อผมไม่รอ แสนบอกพ่อโซกันเลยโซกันเลยคุยกันเบาเบาเงาหัวมวล ซุ่มใดเถ่าเครียดเครียดเครียดเด้มีหอดยักกู้ บ่บังแล้วมีหอดยักคู่ บังปากบ่ เออออกซะมึงโคตรแมงเอ้ยมึงบ่คล่ำต่อกับกูออกไป เป็นปัญหาชีวิตมึงก็ออกไป นะฮะ คุกเลยปลอมแล้วเส้น ง่าคู่เขามา ใส่ข่อยเนี่ยคอมเมนต์ข่อย เป็นฮอตพระฮอตเจ้าเล่นฮอตโทรศัพท์ เนาะเป็นตะยึดเนาะสองสองเนาะอีเป็นพระเล่นฮอตเฟซบุ๊ก เป็นพระเล่นฮอตโซเชียล นะฮะจักแนวใดดอก คอมเมนต์มาสั่นวุ่นวันวุ่นวันเป็นพระมาสั่น เจหูเด้อว่าเป็นหลวงเจเด้อ อืมง่าคู่ดีค่ะแต่งดีๆอืม เจหูว่ามึงได้เป็นหลวงเจเด้อคัดบ่เฮือ ทนายพัฒน์เว้าที่เดียวเนี่ยคัดผลประโยชน์หลายฝ่ายบ่หรือว่าจังได หืม ฮะ ขัดผลประโยชน์หลายฝ่ายบ่หรือว่าไงผมมาเว้านี่ปุ๊บขัดผลประโยชน์หลายฝ่ายบ่ ฮะผมออกมาพูดนี่คือแบบขัดผลประโยชน์หลายฝ่ายว่าแล้วคนมาด่าผมงงมาก ผมบอกว่าผมไม่ได้นี่เลยนะผมต้องการให้ตีแผ่กันมาคุยกันสิว่าถือเด้อหำเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ว่ามาอย่าด่ากัน อย่าด่ากันเถอะ คุยกันด้วยเหตุและผลปั๊บเข้าใจกัน มันว่าถือใจตรงนั้นค่ะมันว่าถือใจตรงนี้ค่ะ นะกับปั๊บความเข้าใจกันเดี๋ยวถามแม่จูนเดี๋ยวแม่จูนมาสองทุ่มคอยกินข้าวกัน อ๋ออยากได้ซ่องหน่อยอ๋อ เคยได้ซ่องหลายพอทนายพัดมาสิได้ซ่องหน่อยก็เลยบ่ได้จังสิบ่ จังสั้นบ่ ข่อยก็เลยกลายเป็นตัวปัญหามันบ่ อ๋อ ขัดผลประโยชน์พระบ่อืม เศร้าซะเด้อ ขึ้นขึ้นแหลกใส่ซ่องหน่อยขึ้นสองบอกว่าติดนิมนต์อย่าหาเหตุ อืม คลัม บอก คุณพูดขัดผลประโยชน์เขาติแม่นติ มุเจ้าคือประดาซอยข่อยเนี่ย ครูหนิงก็กดไลค์ทุกโพสต์เลยนะครูหนิงชอบ ว่าความจริงรับกันได้ที่ไหน พาเลนวาจุราจักระเป๋า เผาแล้วไปแจกเขาต่อเด้อค่ะ บุญร้อยวันนั่นบ่อืมจะไงผ้าเขาเลยบ่ กะว่าสิเผามืออื่นโกดแมงติดวันอังคารคาล่ำอีกผู้เฒ่าเพิ่นบ่ได้เด้มันสิตายต่อกันเบิดอีกแสนละกู นะฮะฮามันนี่ มืออื่นวันอังคารวันแข็ง เจออีกแสนหนึ่งกู นะฮะนิติเอกชนแนะนำในที่ไหนไม่มีแนะนำจ้ะที่ไหนก็สอนคนดีหมดแล้วจ้ะ แมนอิหลีจ้ะ บัดนี้เพิ่นบอกว่าวันพุธพระใหญ่ว่าสั่นเจออีกห้าคืนละกูตายละกู ซุ่มเล่นไฮโลหรือว่าพ่อหิวนอนจะตายสามพร้อมกันหมดเลย นะฮะ เล่นห้าคืนบัดนี้ แม่จูนรอสองทุ่มจ้ะ อืม วันนี้ไม่ขึ้นกับอาจารย์เบียร์วันนี้ขึ้นกับพี่จูน สองทุ่มนะไลฟ์เลย นะฮะสวัสดีครับพูดต่อจ้าเมื่อวานดูคุยกับอาจารย์เบียร์อยู่นะฮะแม่นบอกคลั่มบอกอาจารย์เบียร์งงว่าสั้นงงคลั่ม ทนายชวนผู้กองเบ้นขึ้นช่วงช่องหน่อยสิทำไมอ่ะ ผมอยากคุยกับมือปราบจอนนี่ ป้าข้างบ้านเล่นจนพลิกกันกับบัว ไฮโลบ่ อืมเอากินไปเบ้าไปคลั่มบ่ โอ้ยหน่อย กินไปเบ้าไปปะเดี๋ยว กินไปเบ้าไปคลั่มอ๋อ เดี๋ยวผมพาคุยเรื่องอื่นคุยเรื่องงานศพภาคกลางก็ได้เล่าให้ฟังหน่อยว่าไปร่วมงานมีอะไรบ้างยังไง เอออยากฟังเรื่องนี้ส่วนเรื่องคดีก็นิดหน่อยคนคิดถึงพี่ คลั่ม กินข้าวค่ำน้ำค่ำ คลั่มเป็นว่า มันสิคลั่มถ่าบ่เฮ็ดตามเขาแม่บอกว่าซั่น แม่เจ้าแสดงว่าแม่เจ้านี่ถือเขานำแล้วล้างสมองแล้วคลั่มน้ำเขาแล้วแม่เจ้าคลั่มน้ำกันแล้ว เขาล้างสมองเอาแล้ว เป็นกระบอกเสียงให้แหน่หรือตวนผู้เพิ่นสูญเสีย ต่อคาลัมนะฮะ คุยเรื่องงานบวชภาคกลางเบิดเป็นล้าน อันงานบวชเขาเจ้าเอานะบริว่างานศพนี่บริตั้งโตงานบวชนี่ตั้งตัวนะ งานบวชงานแต่งนี่ผมไม่ได้ว่าเพราะมันเป็นการตั้งตัวในการจัดแต่งานศพใครจะตั้งตัวทันผมถามเนี่ย ศพเขาเขาเฮี้ยนมือแรกเขาไม่กับเขากิน พ่อกูก็เพิ่งตายมือแรกนึงช่วงอยากแดกก็อยากแดกแล้วโคตรแม่มเนี่ย นะฮะ คือเราต้องดูสิว่างานไหนมันเป็นงานที่มันตั้งตัวไม่ตั้งตัว งงซุ่มสิไปสแตกแดกฆ่าเขานี่กัน บ่มีบอกแล้วกินมีหางสิพ่อกูมึงตายบางแรกหนึ่งสิอยากแดกเขาคักอยากแดกเขาแน่นะโคตรแม่มันนี่มีเงินบ่หูติเขา หอพร้อมนึกอย่างอ๋อ แมงคว่ำ ว่าถูกใจครับ บอกมิแต่แนวแมนแมนถือใจจ้าเจ้าไปคอมเมนต์ซอยข่อยเนี่ยไปยังเข้าไปคอมเมนต์ในเพจช่วยผมด้วยเขาด่าผมเนี่ยเขาลากผมออกไปด่าทั้งอื่นเหรอจนว่าเถ่าแห่งคักอุบาผู้บากับเขามาผมมาหอดเจ้าอาวาส มาว่าให้ข่อย นะฮะ สิปีนบัตรเบิ้งเทียอยู่เดี๋ยวยาเด้อ มันจะล่ามหอดจิตของสงฆ์เด้อยาเด้อ เดี๋ยวข่อยต่องานนี่ข่อยต่องานนั่นเดี๋ยวข่อยต่อก่อนข่อยบอกก่อน ยาเด้อ งานบวชข่อยก็ฮู้เรื่องเด้อ งานศพข่อยก็บ่ได้นี่เด้อข่อยนำหอนงานบวชเด้อข่อยบอกก่อนอย่าหาเฮ็ดเด้อ กินก้อยเด้ออย่าให้ทนายพัฒน์ฮู้เรื่องกินก้อยเด้อเด้อ อย่าให้ข่อยเว้าเรื่องวัดบ้านสแตกก้อยเด้อเด้อ หมู่เจ้าสิอยู่ยากเด้ หืม ทางนี้ทั้งเม่นทั้งแซ่ถือใจหลายอย่าให้ข่อยเว้าเรื่องวัดบ้านสแตกก้อยเด้อเด้อ อืม อย่าให้เว้าเด้อ อืมอย่าให้พ่อเด้อ วัดบ้านสแตกก้อยเด้ออย่าให้เว้าเด้ออย่าอย่าว่าผมบ่ฮู้เด้อ นะครับอืม ซีนมึงได้แซ่บพระหันตัว พูดผิดนะฮะซีนมึงได้แซ่บ ตีสามมุเจ้าตัวใดก่อนนะฮะ ยึดของสงฆ์บอกนะฮะ ขากะขาตีสามเด้อ จักหน่อยเนี่ยเด้อ ก้อยเด้อว่าสั่น โอ้ยเนาะ กูเรียกอุอังเอาเด้ <laughs> บ้านบ้านคอยก็กินก้อยเด้อ คือข้อมูลแน่นมากเลยอ่ะไม่มีคนส่งก็แน่นบอกเลย บอกให้ กินก้อยและกระปงอาบัตเต้จมอย่างนอนั่นเห็นบ่ยาเด้อยาคู่ นะจักผู้ใดแน่เด้ออย่ามาเว้าเด้อคอยจะเว้าพื้นมุเจ้าเด้อ ดูมาเมาะแม่แม่มองไปมองมันบ่ซื้อหมองแล้วก็ซื้อแกงกัน อย่าละลาบแล้วหลวงก็คอยเด้อ คอยจะเปิดแผนการก้อยเด้อเจ้าเด้อบอกก่อน เลขเล่าน้ำบ่อืมอย่าหาว่า ผมมีหอดหลักฐานเรื่องพระดิ <laughs> ผู้สิส่งข้อมูลหลายขนาด คนที่ส่งข้อมูลน่ะหลายขนาด แมนบอก ใช่ไหมคนจะส่งข้อมูลเยอะขนาดโอ้ยหลังไม่นี่แตกก็สวดสวดอยู่เบ้าเรื่องดีจักบาทเนี่ยถือใจเอื้อยแห้งแท้ โอ้ยขอบคุณหลายที่เบ้าถือใจเอื้อยแห้งแท้ เอาเรื่องนี้จักบาทแน่พูดนะซุ่มนี่บัดย่างเขาลากกูไปได้หุ่นสูงขึ้นบนนี่ นะฮะ เมื่อกี้นี่ว่าจะไปเรื่องเง่าไป จักคักบ่คักโพสจนโพสจนเขาห้ามคอยโพสอ่ะนะฮะ ช่องผมห้ามผมโพสงงมาก ตอนประมาณสิบโมงมั้งมันห้ามโพสจนไปบอกเลขาว่าโพสให้เนี่ย นะฮะ คันแม่นคอยโพสเองก็สิประมาณสิบห้านาทีหนึ่งโพสเลขาโพสชั่วโมงหนึ่งโพสให้เทียนหนึ่ง นะฮะ มูเจ้าก็เลยบ่ต่อเนื่องคอยเข้าใจอยู่ว่ามูเจ้าบ่ต่อเนื่องตอนนี้ได้โพสแล้วตั้งแต่มื้อนั้นมาฮอดมื้อนี้จะโพสแล้วไก่พ่อลอยไป ขันฮอดพ่อลอยโพสก็สิเผาแล้วแหละ แต่ว่าว่าที่จริงว่าคืนนี้คืนสุดท้ายว่าสิเผามื้ออื่นไปวันอังคารคลั่มซ้ำไปยาวอีกนะฮะวันพุธอีกวันพระใหญ่ว่าสั้นเผาอะไรว่าสั้นไปอีกแล้วบัดนี้แม่งยาวไปหยังมื้อใดสิน้อยสิแจกเขาเนาะ นะฮะ สิได้เผาง่ายบ่ล่ะมันก็ยากจะตายนี่ฮะ ช่วงโควิดตอนนั้นที่ดีครับ คือยากจะตายกับเผายากถึงมันเป็นอย่างคือยากถึง หวัดดีวันนี้พี่งานศพอยุธยาแต่ลืมเอาถุงมา ขอเพื่อนขอเพื่อนเพื่อนที่ไปด้วยกันมันมีเชื่อผมสิ คลั่มนะฮะ แจกเขากับเผามือเดียวกัน ตี เห็ดตัวฟ้าวตัวบ่เห็ดจังสันบ่ได้เลยมึงสิเบิดหลาย นะฮะมึงสิเบิดหลายมึงต้องเฮ็ดมือเดียวกันล่ะขี่ที่เนาะ นะฮะงานแนวงานกับบ่มีเนาะขี่ที่เนาะ มือจากเขาหกคูณเก้า สี่คูณหกใส่เข่าหกคูณเก้าใส่แกง นะฮะ สี่คูณหกใส่เข่าแท็กแม่ผู้ใหญ่มาฟังในสู เอาคาล่ำหลายเนาะไม่ได้แนวคาล่ำนี่ว่ากินข้าวไปพร้อมบ่ไปพร้อมคาล่ำกินข้าวพร้อมสแต็กน้ำพร้อมกับคาล่ำ แจ็คมันเป็นตัวไหนบักคลัมนะฮะซุปบักคลัมบ่ตายเป็นบ่ฮือวังแด บ่มาถึงเบิดงานศพพอฉันศพโล่งท่านใดอยู่นะฮะเป็นหยัง ท่านใดอยู่แต่เฮาไปซื้อแนวมาไว้ให้แกกินแล้ว มามาแต่งเฮาไปซื้อไว้นะแกกินเพิ่นมาเพิ่นจะบ่ได้กินเด้ แต่งเร็วนี่ล่ะไปซื้อมาไว้ โอ้คนเก่าหน่อยไปเทียกุนสิบเอ็ด คลัมแปลว่าหยัง บ่ฮู้ คลัมผิดคลัมเป็นหยัง งงมันเป็นมันเป็นกลอุบายที่เหมือนลักษณะนะฮะ นะฮะมันเป็นกลอุบายลักษณะเหมือนกลอุบายที่วางไว้อ่ะให้ย่านให้สู้ย่านไว้ โคตรพ่อโคตรแม่บักเลยแต่งคลั่มไปอยู่ใส่ระบุหู ฮอดสมมือนี่มันยังคลั่มอยู่ บักคลั่มไปใส่ ฮะ สวัสดีพี่แคนโดฮะ บักคลั่มไปใส่ ฮะ เดี๋ยวจะไปขอขืนน้ำเด้อพี่เคนโดขอประมาณสามทุ่มเด้อ เจ้ามาเว้าเรื่องคลั่มให้ข่อยฟังเนี่ย ขอสามทุ่มเด้อเพราะว่าสองทุ่มค่อยติดพี่จูน คลั่ม ข่อยมักเจ้าลายอ้ายหกกุนสิบหก แปดแปดกุนสิบหกคอซีน อีหยังอีกคลั่มเจ๊เปียรู้จักคำว่าคลั่มไหม ป้าเปียรู้จักคำว่าคลั่มไหม คลัม โกรธแมนคลัม มารอดูพี่จูนใช่ไหมแต่ละคน กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเราด้วยนะฮะ เดี๋ยวพี่จูนรอก่อนเดี๋ยวมาสองทุ่ม ห้าคูณแปดเปลือ สแต็กแต่เขาลายบฆ่าข้อตายเนาะคลัมแปลว่าผิดผีประเภทนี้ข้องถ้ำพิษแล้วไปอย่าง บักได้ผีผีอยู่ใส่ผีก็ตายผู้ตายก็ตายแต่ผู้ผีกับผีบ่ นะฮะ กับเขาบ่แซบนินท่าเจ้าภาพ เอาเนี่ยให้แน่เด็กไปฟักเองดอกยำบ่แหลก นะฮะอาจารย์เบียร์หายไปไหนวันนี้ไม่เจอไม่รู้ครับสรุปเจ้าภาพพิจา ยำบ่แหลกตอนไงโพดปาดให้แม่จังหน่อยนะ นะฮะ ปาดให้แม่นะ แม่สิไปย่ำเองดอก แม่ยำบ่แหลกลา ปาดให้แม่จังหน่อยนะ แม่ยำบ่ได้ สิ่งใหญ่โพด ปะนั่นบอกอย่าเอาความจริงมาพูด แม่มากี่โมงถามฟรีได้ไหมได้จะถามมารอถามได้ถามได้แต่แต่เขาต้องตอบเอง เขามาสองทุ่มเขาบอกว่าเขามาสองทุ่มมายังอ่ะไปดูให้หน่อย ไปดูช่องพี่จูนให้หน่อย เว้าคือโพดเจ้าก็ได้ งานลุ่มกินผี ใส่สอบหัวหารกระดูกกระเดี่ยวเอาเบิดเอาฮอดหนังพักก็เอายืมฮอดคุโคตรแม่มันเนี่ยยืมฮอดคุไปบ่คืนพร้อม นะฮะสุดท้ายบ่คืนพร้อม ถุงขยะสีดำก็เอา ถุงที่ใส่ขยะสีดำน่ะก็เอาเจ้าว่าสิเบิดคักเบิดแน่ปานใด ข้าวต้มมัด หมดข้าวเป็นสอบต้มไปกินไปจันสุกก็กินเนาะสมุนยึงตายนะเนาะ นะฮะแมนอีดีค่ะทนายรักฮอดสู้รถแมนจ้ะ รักจนลืมก็มีเด้อจ้ะแมนกลับมาเหลียวเบิ่งฮอดเนี่ยฮอดกะเนา รักแล้วมันเสี่ยงไปหลายแหละอสมกับแม่ครัวเข้ากันดีครับเอาทีมเดียวกันเนาะไปรายงานพ่อกันเด้ นะฮะเป็นคันเป็นตอนเป็นทีมละนะฮะทีมเพิ่นละเพิ่นละ แทนความทนายจ้ะ บ้านใดคือมาสวดลวดแท้นะทีมเพิ่นละเพิ่นละเพิ่นละไปรายงานเด้นะฮะเป็นปุ่มเป็นโง่นไปหุ่นละ คอยขึ้นมาจะบอกดีแต่กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเป็นสองแสนกว่าเป็นนีหัวโตนะฮะยังว่าสิเผามือนี้เบิดสองแสนห้าเหรอว่าสิเผามืออื่นก็สิเบิดสามแสนที่ได้ได้มืออื่นนี่นะวันอังคารวันแข็งเผาบ่ได้ติดคลั่มผู้เฒ่าเพิ่นว่าเฮ็ดบ่ได้ตัวลานะฮะมันคลั่มแปลว่าหยังล่ะแม่คลั่มบ่ฮู้เพิ่นพาเฮ็ดไผพาเฮ็ดเพิ่นพาเฮ็ด นะฮะห่วยคันเฮาลื่นเป็นหยังแม่มึงอย่าลื่นเถาะนะฮะเพิ่นคลั่มก็ยังว่าเพิ่นคลั่ม โอ้ยหาข้อมึงเอ้ยคลั่มอสมว่าเอาเด้อจะคลั่ม คอมเมนต์จากผู้ประสบภัยจริง ออกกฎหมายให้แน่อยากยกเลิกประเพณี ออกกฎหมายให้แน่ทันทนายออกจังได ผู้นำชุมชนต้องสอนหมู่เจ้าหั่นน่ะ หมดสองแสนกว่างานบ่แล้วบ่มีจ่ายคลั่ม บ้านข่อยคือบ่มีแบบนี้ญาติๆก็ซอยกันดีอยู่อันนั้นมันบ้านเจ้าบ่แม่นบ้านข่อย นะฮะพี่น้องเจ้าบ่แม่นพี่น้องข่อย ประเพณีเขา มันของเขาประเพณีเฮากับของเฮา มึงอย่าเฮ็ดคือเขามันสิผิดผีมันคลั่มตัว โคตรพ่อโคตรแม่ว่ามีเหตุผลหยังกับคลั่มอย่างเดียวมันเป็นหยังคลั่มมันก็คลั่มเพิ่นพาเฮ็ดอย่าเถียง มึงอย่าเถียงมึงอย่าลืน นะฮะ เห็นบ่บางเทียงหั่น โพสหลายๆคลั่มซ้ำเห็นบ่เน็ตเขาตัดผมผมโพสกับบ่ได้เห็นบ่ ช่วงประมาณสิบโมงผมโพสกับบ่ได้คลั่มเห็นบ่ผิดผีคลั่มซ้ำ บ้านข่อยคือกันต้องห่อเท่านั้น กูจะแจ้งลักทรัพย์ให้เบิดนะมึง นะบักใดกูบ่ยินยอมลักของกูแจ้งจับติดคุกให้เบิดบ้านนี่เนาะ เนาะ ต้องเจอจะงานนึงเนาะ เห็นคลิปพระเทศบ่จ้าพระได้เทศ ตามมาจากสีฟ้าค่ะคอยบริจาคร่างกายสภากาชาดแล้วแจ้งลักทรัพย์เบิดเลยเบิดติดคุกเบิดบ้านเขาว่า นะฮะติดหอนเมียผู้ใหญ่บ้านอสมติดไปเครื่องนึงนะฮะ แม่ครัวนี่ยักยอกทรัพย์นะฮะเบียดบังเอาเป็นของตน นะฮะ ซุปฮอนี่ลักทรัพย์แม่ครัวยักยอกทรัพย์ติดคุกเป็นน้ำกันเบิดเลย บักลักซีนเอาก้อนมู นะฮะบักลักซีนหัวซีนกูบ่ได้ย่อมเอาไปก่อนเอาไปเลย ไล่แจ้งจับนะย่างไปหอดเฮียนแม่ครัวเปิดประตูเปิดประตูตู้เย็นออกกูยัดตะลักฐานเพียบพุ่นละ จับพาน้ำบ่ แม่ออกแม่ขาวนี่สิว่าเจอขอหารีดเอาทรัพย์ที่บังคับขืนใจเฮาเนาะ เป็นกันก็หลวงพ่อกูจะฮอหลวงพ่อพร้อมนะ นะกระสือพยานหลักฐานใดก็เสียวไปน้ำกัน นะลูกอีสานผสมพันธุ์มาถาเบิ่งว่าคาร่ำบ่คาร่ำแมันบ่คอยเป็นอสมเด้ ผมเป็นคนอุดรฮะขางัวเด้สองแปดแปดบ่พี่บ่เกี่ยว นะฮะลักซีนงัวนี่ล่ะลักทรัพย์เอาไปให้อีย่ายขางเฮียนกูรับของโจรพร้อม มึงห่อไปฮอดอีใดกูแจ้งจับฮอดอีนั่นรับของโจร นะฮะเอาไปน้ำกันเบิดเลย นะฮะอืมเนาะพี่ เนาะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยเอาพี่จูนมาไปเลยนี่ พี่จูนมายังอ่ะ แม่จูนช่องไหนนี่ ท่านนี่มาอยู่พี่จูนนี่ เลี้ยงบ่ดีไทวานกับบ่พื้นนะฮะ อันมันเป็นน้ำแนวมันเบาต่อกันมา อันนี้ก็บ่แซ่บอันนี้ก็บ่แซ่บแค่เรื่องนี้ก็มีแต่ซุปบักเขีย นะฮะมีแต่ซุปบักมี่ นะฮะมีแต่แกงหน่อไม้นะฮะบ่แซ่บบ่แซ่บเต็มตาอยู่โคตรแม่มันนี่ขนาดมีกล้องวงจรปิดเพิ่นก็ฮอ บ่อายเนาะ นะพระกำหนดฮอดใส่ซองเวลาสวดอภิธรรมต้องใส่สามร้อยขึ้นใส่จักยี่สิบบาทนี่เป็นหยังมันสิได้บ่บุญนี่หือ นะสูถูกบังคับจิตใจสูบาปเบิดละสู นะต้องฟังคนตื่นธรรมค่ะย่ายล่าสุดย่ายหนูเหมือนสี่แสนค่ะแม่วันนี้เป็นเทวดาไปเนาะสี่แสนเนาะ พระนี่โตดีเลยซุ่มบาป ซุ่มเดบอกพื้นพระซุ่มนั่นบาปแต่ปฏิวัติให้แน่งานศพอีสานนี่ ไปยกเบียร์หลายลังลงซื้อเจ้าภาพบักได้ยกบักนั่นใจใส่นโยบายติดซื้อไปเลย อย่าหาเหตุ ญาติอีใดยกอีใดอันนี้ย่อมกับแปลวอีนั่นอย่ามาหาเหตุอย่าบังคับให้มันผิดกับโลด พี่จูนมายังเนี่ย พระบอกตามศรัทธาใส่ยี่สิบบาทติดกิจนิมนต์บัตรวัดอื่นนะ บ่แสบเต็มตาอยู่แม่นอยู่ ถูกต้องครับคุณทนาย ปฏิวัติรัสเซีย องค์ละสองพันขึ้นซุมือ ใส่ซองไว้คันนะฮะพระบ่พ่อหามเอากลับเด้ต้องใส่ให้เบิด นะฮะงงว่าจะว่าเฮ็ดซองมาแล้วพระมาเก้ารูปแต่เฮ็ดซองไปยี่สิบรูปเอามาให้เบิดนะฮะใส่รอบสองก็ได้ให้มันเบิดอย่าเอากลับ สรุปสี่ล้านบ่จ่ายเหรอคะเห็นไล่สุกสดทุกวันบ่ฮู้จ้ะถามกันเอง ต้องถามปากพี่จูนว่ามาจ่ายหรือเปล่า รอแม่จูนเข้าช่องไปนั่มเราไหม มายัง พี่จูนมายังไปดูช่องพี่จูนไหม หนูเจอคนในหมู่บ้านเดินมาถามบริจาคเท่าไหร่ให้นั่นนี่งงมาก ทนายหันไปน้ำ นะฮะงานพอผมกว่าจะจบงาน ซอยปฏิวัติในจาบ่ถือใจค่ะคนกรุงเทพถึงว่าเขารวยเอ้าเขากินข้าวต้มกับอันนี่เขาก็อิ่มสูบ่สแตกลาบงัวสูบ่แล้วดอกสูจมอยู่หัน นะฮะมันต้องสแตกลาบงัวมันค่อยแล้วสูบ่สแตกลาบงัวบ่แล้วดอกนะฮะ ซื้อมาแดกจักแปดขาพุ่นนะนะซื้อมาจากห้าโตพุ่นค่อยแล้ว เพิ่นเลี้ยงดีดีดอกนะฮะกินอิ่มกินเต็มคัก กินอิ่มกินเต็มคักงานศพตู้นั่นนะลูกเพิ่นมาจากเมืองนอกหั่นนะฮะกินบ่เศร้าศพเผาปากแซ่บว่าซั่น นะฮะ เจ้าภาพต้องเสื้อตัวเองค่ะ มีเสื้อไหนบ่มีคู่ใดครบบังคับกันทั้งออม นะฮะ มันมีเขาเอาแผงไหมผมดูแล้วว่ามันเป็นยังไง ผิดหมิ่นประมาทไหมหรือบ่งชี้อะไรไหม พี่จะลงเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะเสียหายกัน สงสารคุณจูนเลยนึกว่าจะจบยืดเยื้อเคยไปงานที่ศรีสะเกษเขาเลี้ยงแขกบ่อิ่มคนตุยจะตายตายบ่สงบหรอ <laughs> จริงเหรอพี่คนตุยจะตุยไม่สงบเหรอโอ้ ถ้าเลี้ยงแขกไม่อิ่มคนตุยจะตุยไม่สงบอืม เลี้ยงอิ่มฟื้นบ่เหรอ นะฮะเหตุคือคนไทยก็ดีเนาะกับพ่อปลาข้าวต้มเขาละรวยเอารวยเอาอยู่ นะคนไทยนี่อันคนอีสานบ้านข่อยทุกข์แล้วทุกข์อีกนี่ธกสพอกับท่านใส่อยู่ นะฮะเฮียนก็สิบ่มีอยู่บ่ถอนลักห้วยเขาโหลดงานศพแถวอีสานลูกหลานนี่ถึงกับล้มละลาย ล่อกินกินเป็นคัก <laughs> อย่าเว้าความจริงนะ ขั้นขั้นว่าลมงัวเครื่องในกับบ่ย่างก็ยังว่าเครื่องในบ่ย่างแล้วมันเลยตุย นะฮะเครื่องในบ่ย่างแล้วมันเลยตุย เอาพี่จูนไปช่องไหนอ่ะ โอ้ยช่องไหนวะ พี่จูนช่องชื่อช่องพี่จูนชื่ออะไรอ่ะ ทำไมมันหายหมดอ่ะ ชื่อช่องช่องพี่จูนชื่ออะไรอ่ะเอามาดูดิ เฮ้ยเดี๋ยวก่อน พี่จูนทำไม มาละ